สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 21 กันยานะคะ ถึงวันที่ 20 ตุลาคม ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดใครไม่ทราบนะคะ สามารถใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาที่คุณเกิดตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เราจะมาหาลัคนาแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ให้คุณคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของความรักอยากจะให้เน้นดาวศุกร์เป็นหลักนั่นเองนะคะ วันที่ 16 สิงหาคมนะคะ เป็นวันที่ดาวศุกร์นะคะ เดินหน้าเข้าสู่ราศีตุลเรือนที่ 1 นะคะ ก็คือ ช่วงเวลาเนี้ยก็คือยังไม่ถึงวันที่ 16 เนาะ เหลืออีก 2 วันประมาณ 2 วัน 3 วันนะคะ ก็จะเข้าสู่ราศีตุลเรือนที่ 1 บ้านของตัวเองนะคะ มันจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณมีเสน่ห์นะคะ รู้สึกว่าแต่งหน้าสวยนะคะดูดีไปหมดนะคะทุกอย่าง แล้ววันที่ 22 เนี่ยมีฟูลมูนนะคะในราศีกุมเรือนที่ 5 นะคะ คือเขาเรียกว่าเรือนของความรักแบบหนุ่มสาวนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะเป็นโสดมานาน อยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ยลองเขาเรียกว่าพาตัวเองออกไปนะคะไพ่6เหรียญเนี่ยมันหมายความว่าการไปทำงานสาธารณะนะคะ เหมือนกับจิตอาสามีโอกาสเจอคนคนนั้นนะคะ ในสถานที่เหล่านั้นอาจจะเป็นการทำอะไรสักอย่างเพื่อสังคมนะคะ ก็อาจจะเจอคนคนนั้นจาก กลุ่มสังคมนั้น เพราะว่ามีนิวมูนเกิดขึ้นเรือนที่ 11 นะคะ คือกลุ่มใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ที่คุณจะได้เข้าไปนะคะ ลักษณะราศีนะคะ ก็จะเป็นราศีธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็คือกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็คือ เมษสิงห์ธนูนะคะ อยากจะบอกว่าธาตุไฟที่เคย เขาเรียกว่าอาจจะเคยมีปัญหากันนะคะ เพราะมันอยู่ใกล้ไพ่6ถ้วยเนาะ มีโอกาสย้อนกลับเข้ามานะคะ เรือนตรงข้ามของราศีคุณก็คือราศีเมษนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรอใครคนนั้นอยู่นะคะ มีโอกาสกลับมามากๆนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาได้หมดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอคนลักษณะแบบนั้นเข้ามา และทีนี้ก็มี4ถ้วย 4ถ้วยหมายถึงคนที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ไม่คาดคิดว่าจะเป็นคนคนนี้ หรือจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบคนที่แบบว่า เอายังไงดี ชอบคนแบบ ผู้ชายที่หุ่น ตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ แบบชอบผู้ชายอบอุ่น แต่คนที่มาในชีวิตคุณเนี่ยจะเป็นแบบผอม ผอมมาเลย ผอมสูงชะลูดมาเลยนะคะ ซึ่ง อาจจะผิดแผนคุณนิดนึง แต่คือคิดว่าดีนะคะ เพราะว่าไพ่ Ace of Cups เนี่ยมันเหมือนจะมีความรักเข้ามา ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมาก ถ้าเกิดสรุปนะคะ ถ้าเกิดใคร เขาเรียกว่ารอคนเก่ากลับมา มีโอกาสกลับมาสูงมากๆนะคะ ถ้วยใบนี้มาแล้ว แล้วก็ Page of Cup เนี่ยหมายถึง โชคดีข่าวดีนะคะ มีโอกาสที่จะรับข่าวดีนะคะ ลองดูนะคะ ตามช่วงเวลาที่บอกไปตามต้นคลิปนะคะ ตอนที่ดาวเริ่มทำมุมนะคะ องศาถึงราศีคุณ และทีนี้สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คนที่เป็นโสดเนี่ย คืออยากจะให้คุณเขาเรียกว่า คุณอาจจะมีปัญหามานะคะ ในช่วง 2 ปีถึง 2 ปีที่ผ่านมาที่โดนดาวเสาร์ square นะคะ คนที่มีดาวศุกร์อยู่ในตุลเนี่ยโดน square เรื่องความรักนะคะ อาจจะผิดหวังเรื่องความรักมา และทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงดี ไม่อยากมีแล้วแบบมันทุกข์เหลือเกินนะคะ อยากจะบอกว่าลองเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองดูว่า calling in your soulmate นะคะ ก็คือ เอานะเริ่มอีกครั้งหนึ่งรับรองว่าทุกคนนะคะ จะได้เจอคู่ที่ดีนะคะ ถึงแม้บางครั้งมันจะมีปัญหาบ้างนะคะ ก็อยากจะให้คุณเปิดใจนั่นเองนะคะ ก็ของเดือน สิงหาคมก็มีประมาณนี้นะคะ คนเป็นโสดก็คือมีโอกาสเจอคู่จากคนที่ อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาลักษณะเป็นอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ สถานที่ที่เจอก็เป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่า กลุ่มก้อนของ คนที่เป็นกลุ่มใหม่ๆของคุณในชีวิตคุณหรือคนที่เขาทำจิตอาสากันนะคะ คุณมีโอกาสเจอจากสถานที่นั้นๆนะคะ หรือกลุ่มนั้นๆอาจจะเป็น ใน Facebook นะคะ อาจจะเป็นไปเข้าร่วมกลุ่มอะไรที่ทำอะไรเพื่อสังคมแบบนี้ค่ะ ลองดูนะคะ บางทีอาจจะเจอคนคนนั้นก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ พบกันเดือนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ